สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้พากินพาแอ่วสิ อ่า พาพี่น้องเพื่อนๆมาเฮ็ดแกงส้มเนาะจ้ะ แกงส้มบักหุ่ง บักหุ่งก็ซอยไว้แล้ว บักหุ่งเหิม
บัดบัดเตดเฮิมเฮอ
เออ บัก บัก บักเทศ โอ๊ย ปัญญาอ่อน บักหุ่งเหลืองนะจ๊ะเนาะ บักหุ่งเหิม
แกงใต้แกงส้ม
พากินพาแอ่วสิแกงแบบว่า น้ำพริกแกงภาคใต้เนาะจ้ะ พากินพาแอ่วมักกินแบบนี้ เผ็ดๆ แกงส้มกุ้งใส่บักละกอเหิม วัตถุดิบเฮาก็กุ้ง พากินพาแอ่วก็ผ่าหลังแกะเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะจ้ะ กุ้ง
มาเปิดทิ้งมันหรอบ่
เอาไว้ให้พ่อใหญ่อ้วน พี่น้องก็สิมีบักหุ่งเนาะจ้ะ
บุ้งติดกิน
กุ้ง พริกแกงนี่พากินพาแอ่วก็ซื้อมาแบบว่าพริกแกงใต้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาเพิ่มกะปิ น้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ แล้วก็
มะขามเปี๊ยะ
น้ำมะขามเปียก ชูรสรสดีเนาะจ้ะเนาะ
ใส่กล้วยด้วยกัน
ไหน
ฮะ
โอ้ย กล้วยดิบเอามาไว้ เอามาไว้เอาไว้สุก
อ๋อ โอ้ยจะต้องใส่กล้วยด้วย
ใส่ก็ได้ เอ้า เคยต้องเคยเห็นเขาแกงกล้วยด้วยนะ ใน YouTube อะ ต้องดูเพื่อนๆที่เขาทำอะ แกงกล้วย แต่เขาแกงแบบกะทิอะ โอเคค่ะพี่น้อง อันดับแรกก็สิใส่พริกแกงนะจ๊ะ หม้อเราก็ตั้งไว้แล้ว
ใช่ไหนครับไม่แก่งมั้
พริกแกง
ใส่หมดเลยเหรอเผ็ดแค่ไหนล่ะ
นั่นน่ะ ใส่พริกแกง
โอ้มันจะน้อยๆแล้วเนี่ย จัดจ้านเลยเหรอเนี่ย
เข้ากับ
เจ้าก็เปลี่ยนใส่แล้วเหรอ
ใส่กะปิเลย
ธรรมดาต้องต่ำจุดนะนะถ้ามันได้ต่ำหรอกว่ามัน
เราไม่ได้ตำ
ความบดเอาเพราะมันเสียงดังอะเกรงใจเขาครับเขารับความนอนกันมันก็
จ้ะพี่น้อง น้ำแกงเราก็เริ่ม พ่อใหญ่อ้วนใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึง ไปตัด ใส่นิดนึงก่อน เพราะว่าบักหุ่ง บักหุ่งเหิมเรานี่มันหวานอยู่แล้ว
เฮิมเฮอ
อืม
เฮิมเฮิมเฮอ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน ใส่น้ำตาลไปแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ใส่น้ำบักขามเปียก เพื่อสิให้น้ำแกงส้มเรากลมกล่อม พอก่อนอ้าย เดี๋ยวอันบ่พอเราค่อยเติม
ปรุงเลยบ่
ปรุงเลย
กี่จอน
พริกแกงเข้มข้นขนาดเลย
กี่จอน สองจอนบ่เป็นไรแซ่บหลายนะนี่เนาะ
ใส่ผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนก็ได้อืม
หนึ่งจอน
พอ
ใช่ได้บอก
น้ำเดือดแล้ว
สมเด็จแล้วนะ
ใส่มะละกอลงไป โอ้บักหุ่ง สีสันบักหุ่งแบบนี้ตำก็แซ่บนะอ้ายเนาะ
อืมตบส้มมา
มัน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 เหลืองแต่ว่ามันบ่ทันได้สุกเด้อพี่น้องมันกรอบอยู่
มันอะ ระวังเด้อประเด็นนะ
จ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ บักหุ่งเราเปื่อยจักหน่อยแล้วเราก็ใส่กุ้งเนาะจ้ะเพราะว่ากุ้งมันสุกง่ายพี่น้อง
โอ้โห หอมมาก
กุ้งมันสุกเร็วใส่ทีหลัง
หอมคืนเลยอะ
พี่น้องพากินพาแอ่วลืมใส่เกลือใส่เกลือไปนิดนึงเนาะจ้ะเนาะสิได้กลมกล่อม ซิมเบิ่งน้ำแล้วบ่ค่อยส้มบ่ค่อยเปรี้ยวเดี๋ยวเติมน้ำบักขามอีกหน่อยนึงเนาะจ้ะ น้ำมะขาม แกงส้มมันต้อง ส้มน้ำบักขามนะพี่น้องมันจั่งแซ่บ โอ้เสียงรถ เดือดโบ๊ะๆแล้วพ่อใหญ่อ้วนเอากุ้งใส่ให้แหน่บัดนี้
จัดไปกะ
บักหุ่งก็เปื่อยล่ะ
เอาเปียกมันขว้างทำไม
ถ้า บ่ได้เอาขว้างแช่ตู้เย็นไว้ให้ ใส่กุ้งลงไปกุ้งมันสุกง่าย แป๊บเดียวก็สุก นี่แหละพี่น้อง พากินพาแอ่วก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้ะเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ห้องนี่ล่ะจ้ะเลิกงานมา ทำกินเอง
หอมอ่ะ
สีงามเนาะบักหุ่ง
อืม
บักหุ่งเหิม
หอมคือเลยอ่ะ
ใส่กุ้งลงไปละพี่น้องสีสัน แกงส้ม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่อ้วนซิมเบิ่งน้ำมันก่อนถ้าบ่พอจะได้ใส่ส้มอีกจักหน่อย
โอเคป่ะ
แซ่บ กุ้งนี่สุกหลายก็บ่ดีเดี๋ยวมันแข็ง
อืมอร่อยอ่ะ
แซ่บเนาะ
อืม
พี่น้องแกงส้มก็แล้วแล้วเด้อจ้า มามาแบ่งเอาไปกินเด้อจ้าแกงเต็มหม้อเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้าให้เดือดอีกจักหน่อย
ไม่น้อยเดียวข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะ
พ่อใหญ่อ้วนตัก
ตักน้ำก็จะหมดอ่ะตักน้อยหมด ตักอะ โอ้โห
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป๊าดสีสันไหม แกงส้มพากินพาแอ่ว สูตรสไตล์พากินพาแอ่วเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ กินแบบนี้
จะอะไรกันเข้าล่ะ
กินข้าวละโอ้ เสียงเพลงมา พี่น้องจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอกินข้าวก่อนนะครับผม โอ้โห